นำจับสูงสุด 50,000 เหรียญแน่ ลูกจ้างและนายจ้างร่วมด้วยช่วยกัน คณะกรรมการการแรงงานยืนหยัดเคียงข้างคุณตลอดไป ด้วยความปรารถนาดีจากกรมฝึกอาชีพคณะกรรมการการแรงงานภาคบริหารไต้หวัน
สถานีวิทยุเรดิโอไต้หวันอินเตอร์เนชั่นแนล ครับผู้ฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย RTI เอเชียสัมพันธ์นะครับ ออกกระจายเสียงตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และนำออกกระจายเสียงซ้ำอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้น เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย นอกจากนี้ยังสามารถฟังรายการออนไลน์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทั้งสดและแบบย้อนหลังได้ที่ thai.rti.org.tw ขอเชิญติดตามรับฟังรายการของเราได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป